สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม เอาพี่น้องครับผม มาพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผม กับบ่าวพัดคนเดิมนะครับผมนะ เอาพี่น้องครับผม ก่อนที่จะไปเริ่มชมคลิปก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ ฝากไว้นำนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดหัวใจเป็นกำลังใจให้ผมนำนะครับผมเนาะ บ่าวพัดคนเดิมนะครับผมเนาะ เอาพี่น้องครับผม สำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมานำเสนอแนวทางหวยรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อ ตำไทยนะครับผม ของเซียนกทมเนาะพี่น้องเนาะ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 นะครับผมเนาะ สำหรับแนวทางของเซียนกทมเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาเพิ่นก็แม่นแน่นอนอีหลีครับผมเนาะ บัดนี้เพิ่นก็เลยส่งแนวทางของรัฐบาลไทยมาให้ผมไว้ให้พี่น้องไปพิจารณากันว่าซั่นเนาะครับผมเนาะ เอาตามนี้นะพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาครับผม แคปหน้าจอไว้สำหรับหวยรัฐบาลไทยนะครับผม ตำไทยของเซียนกทมพี่น้อง 1 กรกฎาคม 2567 นะครับผม พี่น้องครับผม เด่นนะครับผมเนาะ เด่น 8 กับ 4 ครับผม สองตัวเน้นๆ พี่น้องคือเก่าครับผมเนาะ สองตัวเน้นๆนะพี่น้องเด้อ 8 กับ 4 ตัวเด่นเพิ่นครับผมเนาะ ชุดสองตัวบนล่างพี่น้องครับผม ชุดสองตัวบนล่างครับผม ก็มีอย่างต่อไปนี้เด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ให้เรียบร้อยครับผมเนาะ 83 89 80 88 ครับผม แล้วก็ 43 49 47 48 ครับผม ส่วนเลขสามตัวพี่น้องครับผม เลขสามตัว 908 783 ครับผมเนาะ กับแนวทางตำไทยนะครับผม ของเซียนกทมพี่น้องครับผม เอาพี่น้องเบิ่งเอาครับผม แคปหน้าจอ เอาไปเบิ่งเป็นพยานกันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักกับพี่น้อง ถ้ามีเลขถืกใจตัวใดบ่ครับผม ตรงใจชุดใด อยากจะไปเป็นข้อมูลเป็นแนวทางกันก็ลองเบิ่งครับผมเนาะ งวดนี้บ่แน่เด้อครับผม ตัวเด่นก็สวยอยู่ครับผมเนาะ เลขเพิ่นสวยอยู่เด้อพี่น้องครับผมเนาะ เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมเนาะ มักจังใดก็จัดไปครับผมเนาะ กับแนวทางหวยรัฐบาลไทยครับผมเนาะ เซียนกทม 1 กรกฎาคม 2567 ครับผม เอาเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะพี่น้องนะ แต่ทวนเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับผมเนาะ งวดนี้ให้เด่น 4 กับ 8 เด้อพี่น้องเด้อ เด่นมากๆคือ 8 ครับผม เห็นบ่ 8 กับ 4 บ่แน่เด้พี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะ เลขเพิ่นก็สวยดีครับผม สองตัวบนล่างพี่น้องครับผม 83 89 80 88 43 49 47 48 สามตัว ชุดสามตัวครับผมเนาะ 908 783 พี่น้อง เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ พิจารณาเอานะครับผม เอาตามนี้พี่น้องครับผม ก็ลองเบิ่งนะครับผม แนวทางทุกแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ พิจารณาเอากันหลายๆครับผม ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงครับผมเนาะ เอาเบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พัดคนเดิมนะครับผมเนาะ ของบ่าวพัดคนเดิมนำเด้อพี่น้องเด้อ เอา ขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนโชคดีนะครับผมเนาะ มันๆ ปังๆ สามตัวตรงๆ สองตัวตรงๆ เลยพี่น้องเนาะ ลอตเตอรี่ได้รางวัลใหญ่กันเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้ส่ำนี้ครับผม ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับผม พี่น้องครับผมเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่เป็นกำลังใจให้ผมมาโดยตลอดนะครับผม ไว้เจอกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ เอา อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม